หนูอยากรู้พี่จัดให้
ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่นะคะหนูชอบกิน ขาหมูค่ะ มันกรอบมาก กรอบมาก
เพิ่งซื้อมาเลยก็คือก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ แบบว่าอร่อยมากตั้งแต่ซื้อมากินอยู่ร้านเดียวทุกวัน
นี่พี่กุ้งแช่น้ำปลาอร่อยมาก อร่อยแบบสุดๆอะพี่ พี่ต้องมาลองนะ
อ่ากุ้งดองครับพี่ ตรงนี้เลยพี่ ใกล้ๆ เดินมาได้แป๊บเดียว อร่อย
ถ้าหนูก็อาจจะเป็นแบบข้าวลาบหมูอะค่ะ แบบว่าแถวแรกตรงร้านหัวมุม คือเขาทำแบบว่าแซ่บเหมือนแม่ค้าคือแม่ค้าแซ่บเกิน
อ่าของหนูจะเป็นหมูเยิ้มค่ะ เยิ้มสมชื่อเลยอร่อยมาก
ของหนูเป็นใจแอนทาโกยากิค่ะ ร้านตรงกลางคือลูกเบ้อเริ่มเลยค่ะ ของหนูเป็นเกี๊ยวซ่าค่ะขายวันอังคารอยู่ตรงริม เอ้ย ตรงกลาง ตรงกลางหัวมุมเลยค่ะ